เนี่ยผมรู้ว่าระบบทุนนิยมเนี่ยมันก็ขับเคลื่อนด้วยไม่กี่อย่างหรอก อย่างแรกชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่าต้องขับเคลื่อนด้วยทุนเนาะเพราะฉะนั้นประเทศที่มันจะเจริญได้มันต้องพึ่งพาตัวเองได้ มันต้องมีทุนที่เยอะ ประเทศจีนเนี่ยมีคนรวยตอนปี 17 นะครับ ผมไปดูข้อมูลนี้ตอนปี 19 มีคนรวยที่ผ่าน1 billion US ดอลลาร์อาทิตย์ละ 2 คน โอ้โห เป็นตัวเลขที่ผมตกใจมากนะ อาทิตย์หนึ่งมึงมีคนรวยเกิน 37,000 ล้าน2คน2คน2คนอย่างเงี้ย บ้าบอแล้ว มึงเป็นการแตกตัวของอามีบ้าแน่นอน คือมันน่ากลัวมัน โอ้โหมึงรวยขนาดนี้ต่อไปอ่ะ ไม่ต้องไปหวังพึ่งเงินทุนจากคนอื่นแล้ว คุณพึ่งเงินทุนของตัวเองได้เลย เพราะผมอยู่จีนมาตั้งแต่ต้นอ่ะ ไม่มีเขาเรียกว่ายืนด้วยตัวเองไม่ได้ ตอนที่เหมาเจ๋อตุงประกาศเอกราชครั้งแรกที่เทียนอันเหมิน เขาเลยบอกว่า พวกเราเนี่ย ก็จะ站起来เขาบอกเขาพูด3คำคือ站起来คือพวกเราจะลุกขึ้นมาแล้วเราจะไม่เป็นเขาเรียกอานัตเราจะไม่อยู่ในอะไรที่แบบลำบากไม่เพียงพอแล้ว พอเติ้งเสี่ยวผิงมาเนี่ยซึ่งคนนี้มีบทบาทและสำคัญที่สุด เขาก็บอกว่าจะไม่เรียกฟู่ฉีไหลฟู่ฉีไหลคือเราจะรวยขึ้นมาเติ้งเสี่ยวผิงนี่เป็นผู้นำที่วันนั้น GDP จีนต่ำมากนะแต่เขาเดินทางไปทั่วโลกผู้นำทั่วโลกก้มหัวให้นะเพราะเขาตัวไม่ค่อยสูง <laughs> มีจับมือไม่ถึงมันก็สวัสดีครับตัวเขาเตี้ยหน่อยนึงนะก็ หลังจากนั้นก็มาถึงยุคเจียงเจ๋อหมินใช่ไหมเจียงเจ๋อหมินก็ประกาศอีกครั้งนึงบอกว่า พวกเราเนี่ยจงกัวเรือนเนี่ยเย่าเฉียงฉีไหลเฉียงฉีไหลคือเราต้องแข็งแกร่งแล้วเรารวยแล้วคือพูดง่ายๆคือไอ้จั้นฉีไหลกูจั้นแล้ว ใช่ไหมฟู่ฉีไหลเราฟู่แล้วไอ้เฉียงฉีไหลคือตอนนี้เราต้องเน้นไปที่ความแข็งแกร่งของกิจการหลายคนจะบอกเฮ้ยเหรอแต่ไปทีไรนี่กูอั้นฉีไหลอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ยิ่งขึ้นรถทัวร์กูอั้นตลอดเลยนะอั้นฉีไหลตลอด ก็ประมาณนั้นนะครับแต่จีนรวยแล้วเอาพูดง่ายๆคือจีนรวยแล้วผมมีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนี้นิดนึงคือ ตอนนั้น เพิ่งมีตังค์ครั้งแรกแล้วไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมที่สิงคโปร์ แล้วก็เลือกนานเนาะมันก็ใบละ 70,000 บาทหรือไงไม่รู้ว่ามันก็แพงเหมือนกันสำหรับผมเราเลือกนานอ่ะแล้วคนจีนข้างหลังมันหงุดหงิด นึกออกปะแต่ตอนนั้นมันรวยมากตอนนั้นคืออาจจะเป็นปี14 13อะไรประมาณนี้มันรวยมากเนาะ มันก็รอรอรอว่าพนักงานไม่มาถามมันสักทีพอเสร็จของเราปุ๊บมาปุ๊บสิ่งที่มันทำคืออะไรวะเอาให้หมดเลย ทุกสีแล้วมันก็ทำท่าเหมือนว่าเชี่ยแค่นี้ประมาณเนี้ยมาแบบว่ามึงแม่งกระจอกมึงซื้อใบหนึ่งมึงนั่งคิดเป็นชั่วโมงจริงมันทำอย่างนี้จริงๆแล้วมันถือแบบ20กว่าใบแล้วสิ่งที่มันทำมีผลกับผมด้วยนะ ผมเชี่ยมันรวยกันนะนี้ว่ามันซื้อเหมือนกระเป๋าโบเบ้เลยอ่ะเหมือนมันเดินอยู่ในใบหยกหรืออะไรมันจิ้มแบบเอามาหมดเลยทุกสีทุกแบบคือตอนนั้นผมว่ามันคงแบบกำลังรวยเละเทะกำลังรวยแบบทะลุขีดอ่ะจ่ายบิลแบบล้านหนึ่งแม่งจ่ายแบบปุ๊บผมรู้สึกโหแม่งไม่ธรรมดาเว้ยคนจีนเนาะตอนนั้นก็ฝังใจไปแล้วแหละว่าจีนมันจะรวยอะไรเงี้ย แล้ว พอไปดู gap เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยโอกาสของจีนเนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่า ผมรู้แหละว่ามันขยันกว่าคนอเมริกา แล้วถ้าจำนวนประชากรมันเยอะกว่าอเมริกาได้ขนาดเป็นพันล้านคนเนี่ยโอ้โหรอบนี้นะ ถ้าจีนขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลก มันจะเป็นรอบที่เราไม่เคยเห็น เพราะเราเคยเห็นแต่มหาอำนาจของโลกเนี่ยมีประชากรประมาณหลัก10ล้าน ตอนอังกฤษตอนโรมันตอนอะไรก็ไม่รู้ ญี่ปุ่นก็ขึ้นมาเป็นเกือบเกือบร้อยแปดเก้าสิบตอนนี้120เนาะแต่ตอนเขาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจก็แปดเก้าสิบอเมริกา300กว่า ถ้าวันนี้จีนในอีก10-20 ปีข้างหน้าขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ยจะเป็นมหาอำนาจที่มีประชากรพันล้านคนครั้งแรก ในประวัติศาสตร์โลก เราก็ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหน สมมุติว่ามันใหญ่ สมมุติว่ามันใหญ่เนี่ย ผมอยากมีส่วนร่วม เพราะผมเคยรู้มาว่าคนจีน1,400ล้านคนเนี่ย มีคนแต้จิ๋วอยู่20กว่าล้านคน แต้จิ๋ว20กว่าล้านคน แล้วโพ้นทะเลอีก10กว่าล้านคน ทั้งหมดมี40ล้านเอง น้อยมากนะ น้อยมากเทียบกับ1,400รวยอันดับหนึ่งของจีนตอนนั้นคือโพนี่หมาเทนเซ็นเป็นคนแต้จิ๋ว แจ็คหมาเนี่ยอาม่าเป็นคนแต้จิ๋ว ลีกาชิงเป็นคนแต้จิ๋ว คุณคิดดูดิ มีแค่20กว่าล้านคนเสือกมีติด top five 3คน ถ้ากูมีเชื้อแต้จิ๋วเนี่ย กูไม่แน่แน่นอน กูอาจจะไปได้ ผมคิด ผมรู้สึกเฮ้ยจากสถิตินี้กูอาจจะไปได้ เพราะกูก็มีเชื้อแต้จิ๋ว ก็คิดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจในการลงทุนเนาะ ประกอบกับเรื่องหนึ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า AI Cloud Genomic หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์วีพูดข้างต้นนี้ถูกหมดทุกข้อ แต่คนจะพัฒนาประเทศไปสู่จุดนั้นได้เนี่ยแค่ทุนไม่พอเนาะมันต้องมีคนที่เรียนจบ STEM STEM คือ Science Technology Engineering Mathematics ถ้าคุณไม่มีเนี่ยโอกาสจะไปมันจะไม่ง่ายนักจีน4ล้าน7เยอะกว่าประชากรบางประเทศอยู่นะครับ4ล้าน7ต่อปีนะครับ ปีหนึ่งมีคนจบอย่างนี้มา4ล้าน7 4ล้าน7 4ล้าน7อินเดียเนี่ย2ล้าน6อเมริกา5แสนกว่าที่เหลือก็ตามลำดับเมืองไทยเนี่ยเข้าใจว่าหลักหมื่นเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าทำเป็นหรือเปล่า แต่ว่าอาจจะมีตัวเลขจบมา2-3หมื่นแต่อาจจะ เราก็ไม่แน่ใจแล้วกันว่าเราจะไปทำพวก tech ระดับโลกหรืออะไรเงี้ยเข้าไปได้จริงหรือเปล่าเนาะ ภาพนี้เป็นภาพเดียวเลยที่แต่เป็นภาพเก่าเนาะ ผมชอบดูหนังเรื่อง Back to the Future เนาะที่ เขาบอกถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้มันน่าจะดีเนาะตอนเนี้ยไอ้ตรงที่ดัชนี S&P 590 จุดเนี่ยเป็นปีที่วอร์เรน บัฟเฟตกับชาลีมังเกอร์มาจับมือกัน แล้วตั้ง Buffett Partnership แล้วดัชนี S&P 500 ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้ 4,000 กว่าจุดละ แปลว่าดัชนีแม่งขึ้นมา 40 กว่าเท่า ตรงนาทีนี้เป็นนาทีเดียวกันกับภาพของประเทศจีนตอนนี้ เพราะ GDP per capita ของคนอเมริกาตอนนั้นกับคนจีนตอนนี้เท่าๆกัน อยู่แถวๆ11,000 12,000เหรียญ per head ผมก็ไม่รู้ว่าคนจีนตอนจบ GDP per head มันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ สมมุติว่าเราบอกว่า 36,000เราก็จะเห็นตัวเลขหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่ามันทำได้ 72,000เท่าอเมริกาเลยนะ เราก็เห็นอะไรทำนองนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดดัชนีขึ้น 40 เท่า หุ้นรายตัวนี้ขึ้นหลายร้อยเท่าเยอะแยะไปหมดเลยนะ ซึ่งผมก็คิดว่าเอาละกูคิดของกูเอง กูเชื่อของกูเอง ถ้ารวยจะไม่บอกใคร ตอนนั้นคิดจะไม่บอกใคร บอกตอนรวยเลย บอกตอนรวยเลย ไอตอนระหว่างทางกะว่าจะเก็บเป็นความลับ ไม่บอกใครเยอะ นะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันก็ ยังไม่รู้เนาะ แต่เดี๋ยวผมจะมาช่วยกันวิเคราะห์ไปพร้อมกันว่า จีนมันสะดุด หรือว่าไอ้ภาพที่ผมพูดไปทั้งหมดข้างต้นแม่งไม่จริงละ เพราะจีนก็สะดุดกับภาค real estate ที่สร้างจำนวนมหาศาลเนาะสร้างขึ้นมาเป็นตึกๆ คือผมจำได้เลยผมไปเซินเจิ้นรอบหนึ่งเนาะ เขาตอนเด็กๆอ่ะแล้วเขาพาไปดูโหมันเป็นตึกแบบ ผมว่าน่าจะเดาๆนะ ผมเดาๆว่าน่าจะ50,000ยูนิต แล้วก็ยังไม่มีคนอยู่เลย แล้วผมโหมันจะขายได้เหรอตอนเด็กๆนะเฮียชิน พี่ชายลูกพี่ลูกน้องผมพาไปดูบอกโห มันจะขายได้เหรอเฮียเฮียบอกได้เฮียก็จองไปอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วผมก็คิดว่ามันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยทุก ๆ เมืองแล้วกันแม่งเยอะมาก เยอะแบบเยอะจนเรานึกไม่ถึงว่ามันเป็นยังไงเนาะ ปีที่ผมไปดูนะคือแถวแถวปี 2010 ถึง 2012 เป็นปีที่สินทรัพย์ทั่วโลกที่ในจีนนะครับ ขึ้นเยอะที่สุดเนี่ยก็คือ housing ตอนนั้นดูดิฮะ financial asset ขึ้น 16%ที่ดินยังขึ้น 11%เองแต่บ้านอะซึ่งเป็น leasehold นะ ไม่ได้ขายขาดด้วยนะ มีระยะเวลาจำกัดแม่งขึ้น 51%เนาะก็ตอนนั้นทุก ก็เลยว่าต้องออมไว้ในนี้แหละ นี่คือทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพวกเรานะ คนจีนเอาเงินออม 6-70%นะครับ ออมไว้ใน property ตลาด property market ของจีน 52 trillion US ดอลลาร์ใหญ่กว่าอเมริกาหนึ่งเท่าตัว คือเป็นเรื่องที่แบบมหึมามากเนาะว่าเอฟเฟกมันจะขนาดไหน แล้ววันนี้มันก็เป็นแบบนี้ครับ เราก็เห็นเมืองแบบนี้ในจีนเต็มไปหมดเลย บางทีเป็นหอไอเฟล สร้างเป็นอะไร ถ้าเราอยากถ่ายหอไอเฟลแบบไม่มีคนนะครับ ที่นี่ว่างอยู่นะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีทุกอย่าง มีร้านกาแฟ มีนู่นมีนี่ แม่งขาดอยู่อย่างเดียวขาดลูกค้า <laughs> มีครบทุกอย่าง มีครบสันทนาการทุกอย่าง แต่ตอนนี้มันก็จะล้าง
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ล้างแบบนี้นะฮะ อันนี้คือโปรเจกต์ล่าสุดที่รัฐบาลจีนฉีดมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเป็น QE จีนเนาะชื่อโปรเจกต์ PSL เนาะ Supplementary Lending ก็คือจะให้กู้กับหน่วยงานเขาเรียกว่า รัฐบาลท้องถิ่นเพื่อเอาไปปรับพวกสลัมหรือ relocate ให้ property ตรงไหนมันสามารถจะเกิดขึ้นได้ รวมถึงล่าสุดก็มีเม็ดเงินอีก3แสนล้านหยวน ให้เขามาอุ้มซื้อตลาด property แต่ผมบอกแล้วไง3แสนล้านหยวนเป็นเท่าไหร่อ่ะ ก็จะ 60,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ ตลาด property จีนทั้งหมด 52 ล้านล้านเหรียญ US ดอลลาร์ มันจะซื้อได้กี่ห้องวะเนี่ย เราก็นึกไม่ออกอะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร มันก็พยายามกระตุ้น พยายามลดเงินดาวน์จดจำนอง สมัยก่อนบ้านหลังแรกในจีนอ่ะดาว 30 ตอนนี้นะครับ ตอนปัจจุบันนี้เลยดาวเหลือ 25 บ้านหลัง2มือ2เคยดาว50ตอนนี้เหลือ25มันก็ คลี่คลายแล้วคลี่คลายแล้วแต่มันเป็นลักษณะเหมือนกับเราดูละครไทยอะ ที่มีคุณพ่อนางเอกเข้า ICU แล้วคุณหมอเดินมาบอกว่า ปลอดภัยแล้วครับแต่ยังไม่รู้สึกตัวประมาณนี้นะ property จีนประมาณนี้คือแบบว่าไม่ตายห่าแล้วไม่ล้มไม่อะไรแล้วแต่มันยังดูเหมือนจะไม่รู้สึกตัวเดี๋ยวผมจะขยายความว่าเพราะอะไรผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็อันนี้ตัวเลขยังติดลบอยู่เนาะ Labor Market เนาะอันนี้ฮะเป็นตัวที่ผมกังวลที่สุดแล้วกัน ในจีนเนี่ยผมห่วงเรื่องนี้ที่สุด เพราะเด็กจบใหม่ตอนนี้ เขาไม่มีงานทำ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังอยากให้ทุกคนลองไปเที่ยวแล้วช่วยกันคิดนะว่าไอ้ที่ผมเล่าเรื่องว่า โลกกำลังไม่มีประชากรเพิ่มแล้วจีนเนี่ยจริงๆ2ปีแล้วเนาะ คนตายมากกว่าเกิดปีละประมาณ2ล้านคน ถ้าเกิดภาพอนาคต AI เข้ามา Digital Transformation เข้ามาทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนจีนไหมวะที่อยู่ๆก็มีคนตกงานหางานไม่ได้เยอะๆคืออันนี้ผมตั้งเป็นข้อสังเกตก่อนผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไปเที่ยวกับคุณอาร์ตอ๋องเนี่ย ไอ้หลังๆอ่ะไอ้ทริปแรกที่ไปคนเก็บตั๋วคนขายตั๋วมันยังเยอะกว่านี้นะ ที่ไปกับ CSI ด้วยแล้วพอไปหลังๆมันเหมือนว่าไอ้คนขายตั๋วมันเริ่มลดลงแล้วมันให้ซื้อตั๋วทาง Ctrip เป็น QR code คนเฝ้าตั๋วก็น้อยลงคือทุกอย่างมันใช้คนน้อยลงแบบเร็วมากอ่ะร้านอาหารที่ผมไปกินเองเนี่ยแทบจะไม่มีละแม่งเหลือแม่ครัวคนเดียวมาปุ๊บเรายิง QR code สั่งเองสั่งเสร็จเดินมาส่งเสร็จเราไปคืนจานอะไรเงี้ยคือแบบเขาใช้คนน้อยลงน้อยลงคือผมก็กลัวภาพเนี้ยว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดขึ้นกับจีนแล้วเป็น Impact เท่านี้ถ้าเกิดขึ้นกับโลกมันจะเหมือนที่เราคุยกันข้างต้นว่าต้องระวังเนาะ ก็อันนี้ทำไมผมถึงกลัวมากในจีนจีนเนี่ยนะครับอย่างอื่นเอาอยู่หมดเพราะว่าเงินสำรองเขาสูงที่สุดในโลก เขาเป็นคนรวยอ่ะพูดง่ายๆหลายคนบอกเป็นห่วงเศรษฐกิจจีนเขาจะรอดหรือเปล่าผมว่ามึงเป็นห่วงตัวมึงดีกว่า <laughs> มึงไม่ต้องห่วงเขาเขาแข็งแรงกว่ามึงเยอะมึงห่วงเศรษฐกิจประเทศไทยดีกว่าจริงไหมคือเหมือนว่าอย่าไปห่วงเขามึงห่วงตัวเองห่วงตัวเองก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวคนไทยเราชอบเพื่อแพ้ บางทีเราไม่ค่อยคิดถึงตัวเองแต่เราคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่คุณครูสอนเรามาตั้งแต่วัยเด็กให้คิดถึงคนอื่นก่อนที่จะคิดถึงตัวเองนะฮะ เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวเลขแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ จะเกิดความไม่สงบทางการเมือง คล้ายๆกับตอนเทียนอันเหมิน นึกออกปะคนเราอะเด็กนักเรียน หรือว่าคนที่เพิ่งจบมาถ้าคุณมีงานทำหาเงินได้อนาคตดีซื้อบ้านได้อะใครอยากชุมนุมมั่งมันก็มีแต่มันน้อยหน่อยนึกออกไหมแต่ถ้าอยู่ๆว่างๆอยู่แล้วไม่มีอะไรทำงานก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีอนาคตพ่อก็ด่าแม่ก็ด่าทุกอย่างแม่งแย่มันก็อาจจะมีแนวโน้มที่ เกิด ความกดดันทางการเมืองเมื่อไหร่ที่เขากดดันนะอันนี้ผมอ่านเกมไว้ก่อนเลยนะ เขาจะไม่ได้รอแล้วก็ขึ้นมารอบนี้เขาจะไม่ทำเหมือนเทียนอันเหมิน ถ้า คนเริ่มออกมาประท้วงสีจิ้นผิง เขาจะโยนทั้งหมดไปให้อเมริกา แล้วทำสงครามไต้หวัน มันเป็นเกมทางการเมือง คือมันมีสองวิธีคือหนึ่ง ปราบเด็กกับสองไม่ปราบเด็ก แต่สร้างให้เรามีจุดเชื่อมเดียวกันว่าเรามีนั่นแหละทำให้พวกคุณว่างงาน มันแบนชิป มันขึ้นภาษี มันแบนส่งออก มันนี่ มันนู่น มันนั่น มันนู่น มันนี่ มันนี่ เราต้องสู้ งงไหมคืออันนี้เดาไว้ก่อน เดาไว้ก่อน แต่มันเป็นวิธีที่ง่ายกว่าการกระตุ้นให้เศรษฐกิจดีไง ถ้าเขามีแรงทำให้เศรษฐกิจดี เขาทำให้เศรษฐกิจดี ถ้าเขาไม่มีเขาจะเล่นท่านี้ แล้วเวลาเล่นท่านี้มันก็จะเหนื่อยๆนิดนึงกับพวกเราว่าพวกเราอยู่ใกล้เขานะครับ เซมิคอนดักเตอร์แบนเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นปัญหาอะไรใหญ่ เพราะผมคิดแต่ต้นแล้วแหละว่าจีนอ่ะจะเก่ง จีนตอนแรกเขาบอกเขาวิเคราะห์อะไรไม่รู้บอกตามหลังอยู่2 generation ไม่มีวันตามทัน เป็นไงครับ เปิดตัวหัวเว่ย Mate 60 Pro 7 นาโนเมตร เป็นโทรศัพท์มือถือผ่านดาวเทียมเครื่องแรกของโลก คือตบหน้าไอ้ชื่ออะไรอะรัฐมนตรีเลยที่มาเจรจาณวันนั้นเลย คือมึงยังไม่กลับกูเปิดตัวเลยเพราะกูเจรจาแล้วว่าช่วยผ่อนปลนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ปีนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมี 5 นาโนเมตรออกมา ซึ่งผลิตโดยบริษัทจีนคือ SMIC และต่อจากนี้จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ถามว่ารู้ได้ยังไง เพราะ เขาธุรกิจพวกเกี่ยวกับ manufacturer หรือว่าธุรกิจแบบพวกโรงแรมอะ ไอ้ธุรกิจพวกโรงงานเนี่ย จริง ๆ มันจะไม่มีว่าตามทันตามไม่ทัน มันจะมีว่าตามทันกันเมื่อไหร่ ถ้าเราใส่ resource เข้าไปให้เยอะพอ เช่นวิศวกรให้เยอะพอ อัดเงินเข้าไปให้เยอะพอนะ มันจะทันด้วยความเร็วขึ้น นึกออกปะเพราะนั้นผมเลยเชื่อว่าถ้ามันเป็นวิทยาศาสตร์อะมันตามทันกันง่ายนึกออกไหมมันก็อยู่ที่เงินแหละ รัฐบาลก็เทนี่ล่าสุด เขาอัดฉีดเท่าไหร่อ่ะ ก็อีก 3-4 แสนล้านหยวนเข้าสู่ธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์เนาะคราวนี้ให้หัวเว่ย ปรับงบ R&D เป็น 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ จะทำชิป AI แข่งกับ NVIDIA อ่ะผมก็ไม่รู้แต่ NVIDIA มันเก่งกว่านั้น ผมก็เลย ละไว้แล้วกัน ละไว้ในฐานที่ ผมคิดว่าโลก ถ้าเดินทางอย่างเงี้ย จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยง ให้กับการเติบโตของโลกอีก ผมว่า NVIDIA เป็นตัวอย่างที่ดี NVIDIA เป็นตัวอย่างที่ดีว่า โลกเราจะโตด้วยวิธีไหน โลกเราต้องการ know how เทคโนโลยีของอเมริกา และทำโดยคนไต้หวันที่มีความขยันแบบ เจนเซ่นหวง นึกออกปะคือมันต้องการคนทั้งสองประเภทนี้เข้ามาอยู่ในองค์กรแบบนี้ต้องการแนวคิดของทั้งตะวันตกและตะวันออกมาหลอมรวมกันนะ มันถึงเกิดขึ้นมาเป็น Product นี้ วันนี้ถ้าเกิดเป็นอเมริกาทำเพียวๆ มันคือ Intel อะ งงๆอยู่มันตามอะไรอยู่ก็ไม่รู้ มันก็ตามอะไรที่เราก็ไม่รู้มันคืออะไรอะมันต้องการสิ่งนี้ อันนี้จริงๆบริษัท NVIDIA ความรุ่งเรืองของเขา การที่ NVIDIA เดี๋ยวผมเล่าตัวอย่างให้ฟังนะ ทำไม NVIDIA มีวันนี้ เพราะเขา ใช้วิธีกลยุทธ์เหมือนหมากล้อม คนตะวันตกจะใช้วิธีแบบหมากรุก รุก เห็นโอกาสรุก เห็นโอกาสอัดคน โอกาสน้อยลงไล่คนออก นี่คือวิธีของตะวันตก ไอ้วิธีตะวันตก วิธีตะวันออกเนี่ยเราใช้ปรัชญาคงเราเล่นหมากล้อม เรามอง 10 ปีล่วงหน้า จริง ๆ เรื่อง AI เนี่ยตั้งแต่ตอนเขาบอกไม่ work เป็นไงครับ กูแบ่งงบเยอะแยะเลย กูพัฒนามาตลอด พอพัฒนาเสร็จกูเขียนสถาปัตยกรรม CUDA ไว้อีก เพื่อล็อกไว้อีก step คือแม่งเป็นการคิดเกมยาวอ่ะ คุณเข้าใจว่าคือมันเป็นวิธีที่ตะวันตกมันไม่ค่อยคิดแบบนี้แบบ 5 ปี 7 ปี 10 ปี เพราะถ้าคุณไม่คิดเกมยาวอ่ะ คุณจะจัดสรร allocate resource ไปในสิ่งที่ยังไม่ทำเงินเป็น 10 ปีอ่ะ องค์กรอย่างนี้มันเกิดขึ้นยากอ่ะนึกออกไหมกูขาดทุนทุกปีเลยเรื่อง AI แต่พอปุ้มออกมาแม่งระเบิดขึ้นมามันก็เป็นวันนี้เลย เป็น NVIDIA ที่เห็นผลลัพธ์ที่แบบยิ่งใหญ่เลยอะไรเงี้ยนะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000